สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ วันนี้ก็เจอกับดี้อีกแล้ว วันนี้จะมาบอกว่าใครๆก็รู้ว่าเราแบบผมยาวเวอร์อะไรจะยาวขนาดนี้ ตอนนี้จะบอกว่าถึงเอวแล้ว ดัดครึ่งเดียวคืออะไรยังไม่เสร็จนะ อ่ะ ก็คือว่าด้วยความที่ผมยาวมากนะคะ และดี้ก็เป็นคนที่กกผมมาตลอด สี่ ปีเต็ม ตั้งแต่ปีหนึ่งจนถึงปีสี่ คนดำฉันก็เติมจ้า เออเอะอะเติมอย่างเดียวเลยทำให้ผมเสียมากๆนะคะ ดี้ก็เลยต้องหาตัวช่วยสักนิดนึง ดี้ก็ไปเลยเลยไปเจอไปเลยคืออะไร เลยไปเจอผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะที่รู้สึกว่าดีมาก ช่วยเรื่องผมของดี้ให้มันแบบว่าโอเคมากขึ้นนะคะ นั่นก็คือเออม้วนก่อน นั่นก็คือนี่เลยค่ะ อาร์แกนดีลักษ์นะคะ อยากจะบอกว่าดีดี้ใช้ของเขาเป็นเซตเลยนะ เริ่มจากนี่ครีมนวดแล้วก็ยาสระผมนะคะ ที่ใช้แล้วรู้สึกว่าเออผมดีขึ้นจริง แต่ว่ายังไม่พอ ยังไม่พอแค่นี้ใช่ไหมคะ เราต้องมีที่มาร์กผมด้วย ถ้าคุณไปทำทรีทเมนต์ที่ร้าน โอ้โห แพงแพงแพง ตอนนี้ไม่มีนโยบายนะคะ ก็แค่ตัวนี้ค่ะจะทำให้ผมนุ่มขึ้น มีน้ำหนักมากขึ้นนะคะ และปกติอยากจะบอกว่าธรรมดาแล้วแต่ก่อนเนี่ยนะ ผมชี้ฟูมาก ชี้โดชี้เดแบบทิ่มหน้าชาวบ้านซึ่งผู้ชายไม่ชอบนะคะ ผู้หญิงผมเสียใช่ไหม เราก็เลยต้องหาวิธีพัฒนาตัวเองสักนิดนึง ยังไม่หมด ด้วยความที่ต้องหนีบผมใช่ไหมคะ ทำผมทุกวัน บางทีก็อยากจะดัดลอนบ้าง บางทีก็อยากจะผมตรงบ้างแล้วแต่อารมณ์ใช่ไหม และประเทศไทยแดดร้อนแดดแรงมากๆนะคะ ก็จะมีตัวนี้เป็นสเปรย์กันความร้อนนะคะทำให้ผมเสียน้อยลงแล้วก็ยังกัน ยู วี อีกด้วยนะคะ ยังไม่หมดอย่างที่บอกว่าที่ใช้ทั้งเซตของเขาเลยนะคะ อาร์แกนดีลักษ์ก็มีอีกหนึ่งตัวสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะจัดผมลอนนะคะ ตัวนี้เป็นเขาเรียกว่าเออครีมล็อกผมนะคะ อันนี้ก็จะทำให้ผมมีลอนมี volume มากขึ้นนะคะ ดัดแล้วก็อยู่ทรงนั่นเอง ตัวสุดท้ายอันนี้เป็น finale เพราะว่าอยากจะบอกว่าชอบมากอะ่ะเออตัวนี้มันมีดีอย่างหนึ่งคือว่า นอกจากจะเป็นครีมที่บำรุงผมแล้วนะคะ ยังสามารถทาตัวได้ด้วย เขาสกัดมาจากถ้าที่จะไม่ผิดนะ เป็นรากไม้ทะเลอะไรอะไรสักอย่างหนึ่งประมาณนี้ แต่ว่า work อ่ะ คือชอบมากๆ ไม่มีความเหนียวเหนอะหนะ หอมมากค่ะ นี่ที่ได้ชอบคือสามารถทาตัวได้และคือไม่มีความเหนียว ไม่มีความมันคือซึมและหอมและคือดีงาม และเราก็สามารถทาผมได้ด้วย เออ two in one ไปอีก ชอบตรงนี้นั่นแหละนะคะ ใครที่อยากจะแบบว่าผมดูดีมี volume ชมตัวเองไปอีกนะ แบบเรานะคะ อย่างนี้ก็สามารถเอ่อลองเอาผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้ไปลองใช้ดู เพราะอยากจะบอกเลยว่าเป็นตัวช่วยดีๆ มากๆเลยอีกหนึ่งตัวช่วยนะคะ ยังไงก็ต้องฝากไว้ด้วยนะคะอาร์แกนดีลักษ์วันนี้ดีๆไปก่อนนะ เดี๋ยวคลิปลงไม่ได้อีกพูดยาวเมาส์ยาวมากๆเลยวันนี้ไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย